พรอมเมนาดารีสอร์ทมอลล์เชียงใหม่เชิญร่วมชมนิทรรศการพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับองคมนตรีและหนังสือชุดสามภาษาไทยจีนอังกฤษ ปลัดฝ่ายความมั่นคงอำเภอแม่แตงนำกำลังเจ้าหน้าที่บุกตรวจสอบไม้เถื่อนพบไม้แปรรูปและไม้ท่อนซุกซ่อนจำนวนมาก แม่หลวงกุ้งเข้าร่วมประชุมแก้ไขปัญหาในหมู่บ้านหลังยกเลิกการลาออกผู้ใหญ่บ้าน สวนสัตว์เชียงใหม่จัดกิจกรรมคลายร้อนให้แพนด้าผู้อำนวยการเผยสัปดาห์หน้าระดมทีมลุยผสมพันธุ์ครั้งใหม่ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมติดตามข่าวสารกับข่าวท้องถิ่นประจำวันเสาร์ที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะพบกันเช่นเคยนะคะทาง LC cable ทีวี เชียงใหม่ช่อง เก้า แห่งนี้ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกในวันนี้นะคะพรอมเมนาดารีสอร์ทมอลล์เชียงใหม่ค่ะเชิญชวนคุณผู้ชมที่สนใจนะคะร่วมชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะในชื่อนิทรรศการที่มีชื่อว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับองคมนตรีตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ เมษายนนี้ค่ะ วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีที่ลานกิจกรรม เอ ชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าพรอมเมนาดารีสอร์ทมอลล์เชียงใหม่นายสุริยะประสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธีเปิดพร้อมด้วยมิสเตอร์มาร์คเวอร์มูเรนผู้อำนวยการศูนย์การค้าพรอมเมนาดารีสอร์ทมอลล์และนายศักดิ์กอแสงเรืองประธานโครงการแปลและจัดพิมพ์หนังสือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับองคมนตรีนายศักดิ์กอแสงเรืองกล่าวว่ามีวัตถุประสงค์ที่จะเผยแพร่สถาบันองคมนตรีและพระเกียรติคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวออกสู่ประชาคมโลกให้ได้เข้าถึงพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ว่าในหลวงทรงทำอะไรทรงทำเพื่อใครและทรงทำอย่างไรจากมุมมองขององคมนตรีผู้ถวายงานโดยตรงอย่างใกล้ชิดมาต่อเนื่องยาวนาน สิบห้า เรื่องราวที่ประทับใจจาก สิบเก้า องคมนตรีพร้อมข้อมูลและภาพประกอบหาชมได้ยากโดยหนังสือชุดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับองคมนตรี สามภาษาประกอบด้วยภาษาไทยจีนและอังกฤษค่ะจำหน่ายในราคาชุดละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจำหน่ายแยกเล่มในรูปแบบพ็อกเก็ตบุ๊กพร้อมให้ประชาชนทั่วประเทศเป็นเจ้าของแล้วนะคะในฉบับภาษาไทยจำหน่ายเล่มละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะภาษาจีนเล่มละ สี่ร้อย บาทและภาษาอังกฤษเล่มละ สี่ร้อย บาทค่ะโดยรายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วนะคะมอบให้กับมูลนิธินันทมหิดลเพื่อถวายพระเกียรติคุณอันเป็นโครงการมหามงคลสำหรับพระสงฆ์นิกรชาวไทยทั้งปวงค่ะภายในงานมีการจัดแสดงนิทรรศการแนะนำหนังสือชุดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับองคมนตรีโดยได้หยิบยกเรื่องราวบางส่วนในหนังสือ สิบเก้า องคมนตรี มาถ่ายทอดผ่านนิทรรศการเพื่อให้ประชาชนชาวไทยได้สัมผัสถึงเบื้องหลังแห่งพระราชกรณียกิจจากองคมนตรีที่ถวายงานอย่างใกล้ชิดค่ะร่วมชมนิทรรศการได้แล้วนะคะสำหรับนิทรรศการพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับองคมนตรีต
แล้วก็อยู่สูงกว่า รัฐธรรมนูญ ทุกคนได้รับความยุติธรรมั้ได้เข้าถึง
งแต่วันนี้ไปจนถึง สามสิบเมษายนนี้ค่ะ
ปัญหาความขัดแย้งจะน้อยลง
ที่ลานกิจกรรม เอชั้นหนึ่งศูนย์การค้าพรอมเมเนรารีสอร์ทมอลล์จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
แล้วก็กระบวนการยุติธรรมก็จะ ในเรื่องของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผมคิดว่า ทุกคน เข้าใจแต่ว่าไม่มีโอกาสเข้าถึงในรายละเอียด แต่ถ้าทุกคนได้อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วไม่ว่าภาษาใดก็ตาม จะสามารถเห็นพระอัจฉริยภาพทางกฎหมายทางการปกครอง ทางการต่างประเทศ เรื่องของเกษตรนะครับโดยเฉพาะด้านเกษตรเสร็จในด้านโครงการ พระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะคะไปร่วมชมนิทรรศการพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับองคมนตรีได้แล้วค่ะตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ เมษายนนี้ที่พรอมเมเนรารีสอร์ทมอลล์จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ข่าวต่อไปค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาฝ่ายความมั่นคงรวมถึงฝ่ายปกครองในพื้นที่อำเภอแม่แตงนะคะก็ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ค่ะบุกเข้าตรวจสอบพื้นที่ที่มีการซุกซ่อนไม้แปรรูปรวมถึงไม้ท่อนซึ่งถือว่าเป็นไม้ต้องห้ามนะคะจำนวนมากค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้ลงพื้นที่พร้อมกับยึดของกลางเป็นจำนวนมากค่ะ เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันนี้ที่สำนักงานป่าไม้เชียงใหม่ที่ แปด บ้านปางกว้าง นายณพดลกันธรรม ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมเจ้าหน้าที่ป่าไม้และอาสาสมัคร รวมถึงสื่อมวลชน เข้าตรวจสอบไม้เถื่อนที่แปรรูปและไม้ท่อน เป็นจำนวนมากที่ตรวจยึดมาจากบ้านเลขที่ เจ็ดสิบแปด หมู่ที่ สิบหก ตำบลอินทขิลอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
เดินดูไหมครับ
ที่พบว่ามีการซุกซ่อนไว้ภายในบ้าน และสร้างเป็นบ้านเก็บไม้อำพรางเพื่อให้รอดพ้นจากการตรวจสอบ ภายหลังจากการตรวจสอบค่ะเจ้าหน้าที่ได้ตรวจยึดเอาของกลางทั้งหมดนะคะมาเก็บไว้ที่สำนักงานป่าไม้บ้านปางกว้างทั้งนี้ได้แจ้งความและดำเนินคดีกับเจ้าของบ้านดังกล่าวซึ่งเป็นนักการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่ค่ะ
นี่แม่นเหรอ
นายณพดลกล่าวว่าจากการตรวจสอบบริเวณโดยรอบพบไม้แผ่นแปรรูปจำนวนมากและมีการบุกรุกพื้นที่ป่าไม้ซึ่งเป็นพื้นที่ต้นน้ำทางชุดปฏิบัติการจึงได้ประสานงานเจ้าหน้าที่ป่าไม้เชียงใหม่ที่แปดและเจ้าหน้าที่ป่าไม้เชียงใหม่ที่ สิบสาม ศพเปิงนะคะเข้าร่วมกันตรวจสอบพื้นที่และยึดไม้ยางซึ่งถือว่าเป็นไม้ต้องห้ามแปรรูปหนา สาม นิ้วยาว หก เมตรจำนวน ห้าร้อย แผ่น
เหลี่ยมนะ
และเสาเหลี่ยมไม้สัก
หนัก
หน้าแปดเมตรยาว
สี่จุดเจ็ด
หก เมตรจำนวนยี่สิบ
ลูกบาศก์เมตร
เสา
สี่จุดเจ็ดคิว
ซึ่งทางผู้จับกุมก็ได้แจ้งความต่อพนักงานสอบสวนเตรียมดำเนินคดีกับเจ้าของไม้ไว้แล้วนะคะ
แล้วก็ไม้ท่อนจำนวน
อยู่ใต้ถุนบ้าน
ถึงแม้ว่าทางเจ้าของไม้ค่ะจะออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหา
ทั้งหมดสิบกว่าท่อน แล้วก็ไม้แปรรูปก็จะมีอยู่สองกองก็อยู่ใน
แต่อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการ ควบคุมตัวเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
อ่าข้างล่างกองหนึ่งแล้วก็อยู่บนบ้านกองหนึ่ง ก็เราก็เลยตรวจ
มันต้องถ่ายบนปาน
ค่ะทุกฝ่ายนะคะก็ได้ ระดมกำลังนะคะที่จะแก้ไขปัญหานี้กันอย่างต่อเนื่องค่ะ ข่าวต่อไปค่ะไปดูอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะคะตามที่มีข่าวเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเกี่ยวกับกรณีที่แม่หลวงกุ้งนะคะหรือว่านางสาวสุพัฒน์ระวีอยู่แพทย์ค่ะผู้ใหญ่บ้านในหมู่บ้านหมู่ที่หกตำบลหนองหอยจังหวัดเชียงใหม่นะคะมีการยื่นใบลาออกต่อในอำเภอเมืองค่ะ ต่อมานะคะได้มีการยกเลิกค่ะและมีการ ยืนยันว่าจะขอทำงานต่อนะคะเพื่อจะได้ช่วยประชาชนในหมู่บ้านแก้ไขปัญหาต่อไปค่ะล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะแม่หลวงกุ้งก็ได้เข้าร่วมประชุมกับคณะกรรมการหมู่บ้านพร้อมกับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองหอยที่สำนักงานเทศบาลตำบลหนองหอยค่ะ จากกรณีที่นางสาวสุพัฒน์ระวีอยู่แพทย์อายุ สามสิบห้า ปีหรือแม่หลวงกุ้งนะคะซึ่งได้ฉายาว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านที่สวยที่สุดในประเทศไทยค่ะได้ยื่นหนังสือถึงนายอำเภอเมืองเพื่อขอลาออกจากตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หกตำบลหนองหอยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนื่องจากไม่ได้รับการสนับสนุนในการทำงานและถูกกดดันทางการเมืองทางนายอำเภอเมืองนะคะก็ได้ระงับใบลาออกไว้เพื่อขอให้แม่หลวงกุ้งได้ทบทวนการตัดสินใจอีกครั้งค่ะก่อนที่แม่หลวงกุ้งจะเปลี่ยนใจยืนยันว่าไม่ลาออกและขอสานต่อการทำงานในหมู่บ้านต่อไปค่ะล่าสุดมีรายงานข่าวเข้ามานะคะวันนี้เวลา เก้านาฬิกาที่สำนักงานเทศบาลตำบลหนองหอยอาคารชั่วคราว นายณรงค์วิบูลมานายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหนองหอยเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการหมู่บ้านเพื่อหาข้อสรุปกรณีที่ราษฎรได้ร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องของน้ำประปาบาดาลหมู่บ้านและปัญหาขยะโดยมีนางสาวสุพัฒน์ระวีอยู่แพทย์ผู้ใหญ่บ้านสิริวัฒนาหมู่ที่หกหรือแม่หลวงกุ้งนะคะและนายอุดมชัยชนะกำนันตำบลหนองหอยเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยค่ะ โดยทางแม่หลวงกุ้งได้ชี้แจงว่าเรื่องของน้ำประปาหมู่บ้านก่อนหน้านี้มีการบริหารจัดการโดยกลุ่มคณะบุคคลของหมู่บ้านและมีปัญหาเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายเนื่องจากมีการเรียกเก็บจากกรมทรัพยากรบาดาลดังนั้นคณะบุคคลจึงได้เข้าไปปรึกษาหาทางแก้ไขปัญหาร่วมกับเทศบาลตำบลหนองหอยโดยให้ถ่ายโอนให้กับทางเทศบาลเข้ามาช่วยเหลือแต่ทางเทศบาลไม่ได้ตัดสินใจว่าจะช่วยเหลือหรือไม่นะคะจึงทำให้ปัญหาดังกล่าวยืดเยื้อค่ะ สองคือปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการกำจัดขยะและสิ่งแวดล้อมโดยก่อนหน้านี้ทางหมู่บ้านได้มีการจ้างพนักงานดูแลความสงบเรียบร้อยและพนักงานดูแลเรื่องของขยะโดยมีค่าจ้างนะคะแต่ก็เกิดปัญหาเนื่องจากไม่ได้รับความร่วมมือจากประชาชนในพื้นที่ค่ะทางหมู่บ้านจึงได้หารือกันนะคะให้ยุติการจ้าง นอกจากนี้ทางแม่หลวงกุ้งก็ยังได้ตั้งคำถามในที่ประชุมค่ะว่าที่จริงแล้วในหมู่บ้านมีสมาชิกเทศบาลอาศัยอยู่แต่แปลกใจว่าทำไมไม่ได้รับความช่วยเหลือจากทางเทศบาลนะคะในขณะที่ทางนายกเทศมนตรีเทศบาลหนองหอยก็ปัดความรับผิดชอบโดยได้กล่าวว่าทางหมู่บ้านไม่เคยเข้ามาหารือแต่อย่างใดควรจะมีการแก้ไขปัญหากันในหมู่บ้านไม่ควรมาโยนความรับผิดชอบให้กับทางเทศบาลเพียงฝ่ายเดียวค่ะซึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะทางเทศบาลตำบลหนองหอยก็จะมีการแถลงข่าวเพื่อชี้แจงรายละเอียดเรื่องนี้ต่อไปค่ะ
แม้แต่กระทั่งตอนที่จะสมัครกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านกำนันก็ทราบดีเปิ้ลบอกระบุเลยว่า ผู้ใหญ่บ้านจะต้องประกอบอาชีพ นะคะ จะต้องประกอบอาชีพแล้วพี่ๆสื่อมันมีข่าวหนึ่งข่าว อันเนี้ยหนูเสียใจนะเปิ้ลบอกว่าหนูเอาเงินจ้างสื่ออะเพื่อหนูออกทีวีอะมันจริงหรือเปล่าคะพี่เคยได้รับเงินจากหนูไหม
ค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะเราคงจะได้ไป รับฟังข้อสรุปรวมถึงรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับกรณีนี้นะคะที่หลายท่านให้ความสนใจค่ะในช่วงนี้รวมถึงหลายสื่อนะคะก็ติดตามกันอย่างต่อเนื่องค่ะ ข่าวสุดท้ายในวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปที่สวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะซึ่งจากสภาพอากาศที่มีอุณหภูมิร้อนจัดนะคะทำให้ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะก็ต้องมีวิธีคลายความร้อนรวมถึงคลายความเครียดให้กับสัตว์ต่างๆโดยเฉพาะหมีแพนด้าช่วงๆและหลินหุ้ยนะคะเมื่อวานนี้ก็มีการจัดกิจกรรมรวมถึงให้นักท่องเที่ยวได้มีส่วนร่วมด้วยค่ะ ที่ห้องประชุมสโมสรหมีแพนด้าสวนสัตว์เชียงใหม่นายนิพนธ์วิชัยรัตน์รักษาการผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่นายวุฒิชัยม่วงมันผู้ช่วยผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่และนายวิทยาสิงห์คำหัวหน้าฝ่ายพัฒนาธุรกิจและประชาสัมพันธ์สวนสัตว์เชียงใหม่พร้อมทีมพี่เลี้ยงหมีแพนด้าร่วมกันสร้างสีสันจัดกิจกรรมคลายร้อนให้กับครอบครัวแพนด้าช่วงๆและหลินหุ้ยณสวนจัดแสดงแพนด้าภายในสวนสัตว์เชียงใหม่ โดยทีมพี่เลี้ยงได้จำลองลานหิมะเล็กๆค่ะด้วยการนำน้ำแข็งป่นละเอียดและน้ำแข็งก้อนตกแต่งด้วยผลไม้และของโปรดของหมีแพนด้านะคะไม่ว่าจะเป็นใบไผ่อ่อนหน่อไม้แครอทและแอปเปิลค่ะมาจัดเตรียมไว้เป็นของว่างยามบ่ายนะคะก่อนที่จะปล่อยให้ช่วงๆและหลินหุ้ยลงมาเล่นน้ำแข็งค่ะนายนิพนธ์วิชัยรัตน์นะคะบอกว่าด้วยสภาพอากาศที่ค่อนข้างร้อนอบอ้าวจึงจัดกิจกรรมเพื่อคลายร้อนและลดความเครียดให้กับช่วงๆและหลินหุ้ยรวมถึงสัตว์อีกหลายชนิดในสวนสัตว์เชียงใหม่ค่ะ รวมทั้งดูแลเรื่องของสุขภาพจิตใจและอารมณ์ของหมีแพนด้าให้พร้อมสมบูรณ์เต็มที่สำหรับการเตรียมการผสมพันธุ์ที่กำลังจะมาถึงนะคะ ซึ่งจากรายงานและการตรวจสอบพบว่าแพนด้าทั้งคู่ค่ะมีสุขภาพแข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจ ซึ่งในวันที่ สี่ถึงแปด พฤษภาคมนี้คณะทำงานโครงการวิจัยและจัดแสดงหมีแพนด้าในประเทศไทยสวนสัตว์เชียงใหม่นำโดยนายสัตวแพทย์ดรบริพัตรสิริอรุณรัตน์นะคะพร้อมทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านการสืบพันธุ์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ รวมถึงสำนักงานอนุรักษ์วิจัยและการศึกษาองค์การสวนสัตว์นะคะจะได้ร่วมกันตรวจสุขภาพแพนด้าทั้งสองอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะโดยเฉพาะการอัลตราซาวด์ตรวจสภาพมดลูกของลินหุยนะคะเพื่อวินิจฉัยการตั้งครรภ์ครั้งต่อไปว่ามีความพร้อมที่จะผสมพันธุ์หรือไม่ค่ะซึ่ง นายนิพนธ์ก็บอกว่าในปีนี้คาดหวัง ไว้เป็นอย่างมากนะคะซึ่งคาดว่าจะมีโอกาสสูงค่ะสำหรับการผสมพันธุ์ของหมีแพนด้าจะประสบความสำเร็จและมีแพนด้าตัวน้อยออกมาให้กับ
ทำต่างๆทางทางไสยศาสตร์ทั้งอะไรนี้เราก็อยากให้มีอยากให้ประชาชน
นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมกันอย่างแน่นอนค่ะ
ประเทศไทยเราได้มีความภาคภูมิใจในการที่เราจะมี น้องของหลินปิงอีกสักครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้ ประชาชนของประเทศไทยเรามีความสุข
ค่ะก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าทางสวนสัตว์เชียงใหม่จะมีหมีแพนด้าตัวน้อยออกมาให้เราชมความน่ารักหรือไม่ค่ะทั้งหมดนี้คือประเด็นข่าวสารในรอบวันนี้นะคะส่วนข่าวสารที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาติดตามกับคุณพัชระและคุณพิมพินันในสรุปข่าวประจำสัปดาห์วันพรุ่งนี้ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ